เช้ามื้อนี้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย สวยมากคิดยากแต่มันสิฮ้อน แต่แม่นมันฮ้อนเป็นตาหน่ายให้ เมื่อวานนี่ก็ เท่าใดเด้สี่สิบเอ็ดองศาพุ่นเด้เมื่อวานนี่ โอ้ยเล่นน้ำก็ยังบ่ทันได้เซาฮ้อนอยู่ มันเย็นตั้งแต่ตอนเล่นพอขึ้นมาเนี่ยมันถูกแดดแล้วก็ผิว ก็ไหม้ โอ้ยสิแม่นฮ้อนคักฮ้อนแน่ เขาว่าปีนี้มันสิแล้งคักอยู่พี่น้อง มันสิแล้ง เรียกว่าแล้งดน เขาเอิ้นว่าระบบเอลนีโญบ่ คือ มันเปลี่ยนแปลง อุณหภูมินี่เปลี่ยนแปลง เออ สงกรานต์ปีนี้นี่ คิดว่ามันก็ต้อง พากันเล่นคักอยู่แล้วไป เบิ่งทรงนี่ เพราะว่าหยังว่าที่ <laughs> มันฮ้อนแฮง เขาบอกว่าเล่นพุ่นเด้ล่ะฮอดยี่สิบเอ็ดเมษาพุ่นเด้ล่ะ คนจีนมาท่องเที่ยวในไทย ว่าเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษา มาถือปืนฉีดน้ำทาว่าไปถามว่าเขาเล่นน้ำจักโมงว่าซั่นว่า การสื่อสารอาจสิ อ่า ผิดพลาดไป แต่ว่าสงกรานต์เนี่ยส่วนมากเขาสิเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่สิบสองของประเพณีไทยเนี่ย สิบสาม อ่าสิบสี่ สิบห้าก็บ่มีผู้ใดอยู่บ้านแล้วหนีแล้ว บ่อยู่หม่องแล้วเออกลับไปทำงานแล้ว ที่ว่าปีนี้เขาว่าสิเล่นได้โดนมันสิเป็นจังได๋ทีนี้มันสิมีคนเล่นโดนบ่ เอ่อหันบ่มีเวียกบ่มีงานมันก็เล่นได้โดนอยู่ดอกว่าอันผู้มีเวียกมีงานเนี่ยมันก็ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ อีกบ่จักกี่มื้อ เอ่อก็สิเข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์เขาก็สิเริ่มว่า เริ่มเล่นกันตั้งวันที่แปดนี่บ่มื้อนี้ก็วันที่หกเลยเด้ หกแล้ว หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้ว ก็สิเล่นพุละก็ก็สิแท้แลคักกะวันที่สิบพุละขึ้นไป แต่ว่าสิบสอง สิบสามนี่คือเล่นกันแบบเต็มที่เลย ปีนี้เออ แต่ว่าเขาว่านี่ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า มันสิ ฮ้อนแน่ช่วงนี้ล่ะเออ พอหลัง จากวันที่เจ็ดไปเขาวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบว่าฝนสิมาว่าซั่นว่า เออ ถ้ามันมาก็ดี แต่ปกติทั่วไปนี่ถ้ามัน ยามมื้อเว้นอยู่สวนผมนี่เหลียวเบิ่งใบไม้นี่เป็นตาเหลือโตนมันแห้งเหี่ยวเบิด ผมน้ำเช้าแลง เออก็สั่นตายแท้ บ่เหลือดอกพวกหญ้าหมู่นี่ก็ตาย มันแห้งคักปีนี้ น้ำอยู่ในห้วยในหนองก็ขอดแล้วเออ เหลือบ่หลายแล้ว คิดว่านี่ สิ้นเมษาเข้าพฤษภานี่เรียกว่า บักแห้งขอด ดินแยกแตกระแหงเลยเลยคือเพียงสายันวาเลยล่ะ แต่ว่า อากาศร้อนจังสิ ผิวมันแตกเด้มันหยาบเด้ ผิวแตกหยาบ ผมนี่ไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะผิวมันก็หยาบก็คำไปจมไม้จมค้อนมดงามแดงนี่แหม บ่แม่นมดแดงมดดำเด้มดงามแดงบักหัวโปโปนั่นน่ะ มากัดแขน กัด แล้วก็เป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมาคันซะแล้วบัดนี้มันเป็นเกล็ดน่ะ คัน ผิวหนังก็หยาบโอ้เฮ็ดจั่งใดน้อวะ ก็เลยเอาโลชั่นน่ะ โลชั่นทาผิวเฮานี่ปกติเฮาสิทาแต่ยามหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ผมเลยมาทาลองเบิ่งเอ้า ดีอยู่เด้ล่ะ อันมดกัดที่เป็นผงเป็นแผลเป็นหยังนี่ก็เซาแหม ผิวก็กลับคืนมาสภาพดีขึ้นกว่า คันเป็นเกลื้อนมื้อนี่ โอ้พอแล้วบ่ต้องไปซื้อยาอีหยังที่มันแพงๆเลย โลชั่นเฮานี่ล่ะ เออโลชั่นเฮานี่ล่ะมาทาผิวให้มัน ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าอากาศมันร้อนนี่ไอน้ำจากผิวเฮานี่มันสิระเหยออกเด้ เออผมว่ามันทาแต่ยามหนาวที่มันผิวแตกผิวแห้ง ยามร้อนก็ทาได้เด้อพี่น้องบัดนี้โอ้ผมค้นพ้อแล้วเออค้นพ้อแล้วบัดนี้ว่าเอาโลชั่นเอาธรรมดาเนี่ยบ่ต้องไปซื้อครีมราคาแพงๆนำร้านขายของชำร้านนี่หยังนี่มีเบิดตลาดโลกตลาดนัด เอาบักถึกๆเนี่ยละมาทานี่ เออ ก็เฮ็ดให้ผิวเฮาชื้นแล้วเฮ็ดบ่ให้ผิวเฮาแห้ง ผมเป็นผู้เฒ่านี่เนาะมันก็ผิวก็ธรรมดาเนาะมันก็บ่ละเอียด ผิวนิ่มคือคนหนุ่มล่ะ ก็ใส่โลชั่นนี่ล่ะทา เออ พ้อโดยบังเอิญครับพี่น้อง อันหน้าฮ้อนนี่ก็ลองเบิ่งเด้อเอาโลชั่นน่ะมาทาผิวเฮา อ่าพวกผดผื่นคันพวกอิหยังต่างๆ หมู่นี่ มันก็สิช่วยให้ บ่บ่เป็นน่ะนะเอ่อลดผื่นลดผดผื่นคัน พ้อโดยโดยโดยบังเอิญว่าซั่นเถาะก็เลยมาเว้าสู่ฟัง <laughs> ผมก็เฮ็ดเพจอยู่สองเพจ เอ่อเพจไอ้ ผู้เฒ่าเว้าสู่ฟังอืมกับเพจ ณรงค์ศรีบัณฑิต ของพ่อใหญ่ณรงค์นี่ล่ะ ถ้าพี่น้องติดตามก็ติดตามทั้งสองเพจนี่ล่ะ ก็จะมาเว้าเรื่อง ไทบ้านเฮาธรรมดาการอยู่การกินสภาพดินฟ้าอากาศ คนฮั้วคนสวนเขาอยู่กันจั่งใดเขากินกันจั่งใด เอ่อนำบ้านนอกเข้าส่วนมากก็ปลูกอยู่ปลูกกินเป็นหลักครับพี่น้อง บ่ได้ไปซื้ออิหยังเท่าใดดอก ผมก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกขิงข่าตะไคร้ปลูกต้นปลูกอันนั้นอันนี้ไป แต่ปลูกบ่เกิดปลูกแล้วตายก็คือพวกกระท่อม มีเท่าใดตายเบิด สุต้น บ่เหลือ คิดว่าสิเฮ็ดเป็นพืชเศรษฐกิจมันบัดบ่แม่นน่ะ เออกระท่อมมันเป็นพืชทั้งภาคใต้เนาะภาคใต้เขาก็สิมีฝนทุกฤดูกาล อ่าฝนตกลงมามันก็ เป็นคันมันร้อนมันก็สิเป็นร้อนชื้นเนาะ แต่ว่าทางอีสานบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นร้อนแห้งเลยเด้ มันแห้งมันบ่มีไอน้ำมีหยังเลย แล้วที่เป็นข้าวเป็นข้าวเนี่ยพระกินน้ำตายเนี่ยหรือมรณภาพเนี่ย ก็เกิดจากว่าอากาศร้อนๆนี่แหละ แล้วก็ไปกินน้ำเย็นๆ เอ่อพอกินน้ำเย็นๆเข้าไปร่างกายมันปรับอุณหภูมิบ่ทันเย็นกับร้อนปะทะกันเฮ็ดให้น็อก นี่พี่น้องก็ต้องระวังคือกันเด้อเรื่องกินน้ำนี่บ่แม่นไอ้ กระหายแห้งๆหิวแห้งๆร้อนหลายเอาน้ำเย็นๆมากินดูซูนี่ ไปแต่กินอึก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 ลงไปนี่ ร่างกายเฮาเนี่ยปรับตัวบ่ทันเฮ็ดให้ช็อกได้ แต่กินก็คือบ่ต้องกินน้ำ น้ำเย็นหลาย บ่มันเย็นเจี๊ยบเย็นจัดแช่น้ำแข็งคือเด็กน้อยนี่ โดยเฉพาะผู้เฒ่าเฮาก็ระวังเด้อเพราะว่าร่างกายมัน บ่คือเก่าครับพี่น้อง ช่วงอากาศร้อนนี่เนาะ เห็นข่าวเห็นข่าวคนคลุ้มคลั่งนี่มันหลาย ไล่ยิงกันกับตำรวจฆ่าคน โอ้ ตั้งแต่มียาบ้าห้าเม็ดออกมาเนี่ย ติดกันง่อมแง้มมีแทบทุกหมู่บ้านครับพี่น้องเรื่องยาบงยาบ้าเนี่ย เออ ท่านมีครอบครองไว้ภายในบ่เกินห้าเม็ดเนี่ย แสดงว่า เป็นผู้เสพต้องเอาไปบำบัด แต่ส่วนมากเนี่ย มันก็ครอบครองไว้เทละห้าเม็ด เออมันเบิดแล้วมันก็เอามาไว้เทละห้าเม็ด เออมื้อนึงมันเสพเอาว่าซั่นจนสติสตัง อย่างทางภาคใต้นี่โอ้ ขาแม่เนาะเออเอาหัวไปฝัง เอาหัวไปหิวโอ้กินสมองเออ เป็นตาหน่ายให้บ้านเมืองเฮานี่ นี่มัน สภาพบ่คือเก่า แต่ว่าพ่อใหญ่ณรงค์ก็บ่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสังคมมีหยังมากมายดอก หลังจากโควิดมาก็หันหน้ามาหาหัวหาสวน มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป อันนี้กำลังเอาน้ำ ให้บ่อกบนี่ น้ำมันส่งสิแห้งสิเติมน้ำมันจักหน่อยให้มัน มี กบพอได้เล่นน้ำต้มต่ำต้มแต้มเนี่ยเลี้ยงไว้แต่กินครับพี่น้อง อืมชีวิตบ้านๆเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะ ชีวิตชาวนาเกษตรกร ถ้าผู้ใดมักสันโดษมักสงบมัก ความร่มเย็นมัก แบบง่ายๆเออ แบบพ่อใหญ่ณรงค์นี่ก็เฮ็ดจังซี่ได้ครับ มันฮ้อนแน่เนี่ยก็เข้าห่มแต่ตัว <laughs> เข้าห่มห่มเปิดอันยามมื้อเว้นมาคักๆนี่ไปเปิดพัดลมใส่นี่ โอ้ยซ้ำหอบกองฟืนกองไฟมาสุมเจ้าของฮ้อนครับพี่น้อง เรียกว่าฮ้อนเป็นตาหน่าย เอ้าขอบคุณหลายๆครับมาทักทายปราศรัยพี่น้องเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ